สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับกลับมาพบกับครูแบงค์นะครับ Thanaphon Klindech นะครับกับวิชาคอมพิวเตอร์กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็ยังคงอยู่กันในเรื่องของอัลกอริทึมครับนะก็จะยังอยู่ในตัวชี้วัดเดิมนะครับก็คือใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะครับแล้วก็การอธิบายการทำงานการคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับจุดสำคัญนะครับที่ครูอยากจะเน้นย้ำนะครับด้วยเรื่องนี้เนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับใน รายวิชาของวิทยาการคำนวณนะครับซึ่งต้องการให้นักเรียนเนี่ยนะครับเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีทักษะในการแก้ปัญหาต่างๆอย่างเป็นขั้นตอนแล้วก็นักเรียนจะต้องสามารถบอกวิธีการแก้ปัญหานั้นๆให้ผู้อื่นเข้าใจได้ด้วย อันนี้ก็คือคีย์หลักนะครับที่ครูอยากจะเน้นย้ำแล้วก็พยายามสอนให้พวกเราเข้าใจในจุดนี้นะครับอ่ะเราก็เหมือนเดิมครับเรามาดูแบบฝึกหัดเมื่อคราวที่แล้วครับแบบฝึกหัดเมื่อคราวที่แล้วนะครับครูให้พวกเราทำเพียงแค่หน้าเดียวเท่านั้นนะครับเป็นเรื่องของศิลปะตามคำบอกในครั้งที่สองนะครับซึ่งอยู่ในหน้าที่เจ็ดของแบบฝึกหัดเทคโนโลยีนะครับ อ่ะเรามาดูคำสั่งกันนะครับแบบฝึกหัดครั้งนี้เนี่ยจะแตกต่างจากแบบฝึกหัดครั้งก่อนนะครับซึ่งแบบฝึกหัดครั้งนี้เนี่ยเขาได้เขียนรายละเอียดของการวาดอย่างชัดเจนนะครับ สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจนะครับถึงสิ่งที่เขาบอกแล้วนักเรียนสามารถปฏิบัติตามสิ่งที่บอกได้นะครับอ่ะเรามาดูกันว่าพวกเราทำถูกกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เริ่มจากคำสั่งแรกครับ เขาบอกว่าให้วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านขนาดสองหน่วยนะครับโดยให้จุด A เป็นจุดกึ่งกลางของด้านบนของรูปสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้จะแตกต่างจากแบบฝึกหัดที่แล้วแล้วนะครับซึ่งเขาบอกเลยว่า ให้จุด A เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของด้านบนของรูปสี่เหลี่ยมครับเพราะฉะนั้น จึงวาดได้เพียงแบบเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็ต้องวาดแบบนี้ครับเห็นไหมครับจุด A อยู่กึ่งกลางของด้านบนของรูปสี่เหลี่ยมนะครับถ้าใครเอาจุด A ไปอยู่ส่วนอื่นของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็จะถือว่ารูปนั้นผิดนะครับเพราะว่าคำสั่งของเขาเขียนชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้คำสั่งถัดไปครับเขาบอกว่าให้เราวาดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานสี่หน่วยและสูงสองหน่วยนะครับเพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ตรงจุดยอดของสามเหลี่ยมก็ต้องตรงกับกึ่งกลางของฐานนะครับ ซึ่งก็จะออกมาเป็นรูปนี้ครับ แต่ไม่ใช่อยู่จุดนี้นะครับนะครูต้องการให้แยกเพื่อให้พวกเราเห็นชัดก่อนเห็นไหมครับฐานจะยาวทั้งหมดสี่หน่วยนะครับแล้วก็สูงสองหน่วยเมื่อเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับสังเกตว่าจุดยอดจะอยู่ตรงกลางของฐานนะครับ ทีนี้ดูคำสั่งถัดไปครับเขาบอกว่าให้ฐานติดกับด้านบนของสี่เหลี่ยมจัตุรัสและก็จุดยอดของสามเหลี่ยมเนี่ยอยู่ด้านบนตรงกับจุด A นะครับตรงนี้ครูตรวจงานแล้วหลายคนเข้าใจผิดกันเยอะนะครับอาจจะด้วยนักเรียนอ่านคำสั่งไม่ละเอียดพอนะครับก็อาจจะทำให้ทำผิดได้เพราะฉะนั้นรูปที่สมบูรณ์นะครับจะต้องเป็นรูปบ้านแบบนี้ครับนะ เพราะว่าไงครับเพราะว่าเขาบอกว่าฐานจะต้องติดกับด้านบนของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับแล้วก็จุดยอดของสามเหลี่ยมเนี่ยอยู่ด้านบนตรงกับจุด A นั่นเองนะครับอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ครับครูอยากจะทบทวนนะเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าอัลกอริทึมกันอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ อัลกอริทึมเนี่ยสามารถแสดงได้ในรูปแบบของรหัสลำลองหรือผังงานก็ได้รหัสลำลองก็คือจะเป็นคำสั่งที่จะบอกว่าให้เราทำอะไรนะครับในส่วนของผังงานเนี่ยเดี๋ยวหลังจากจบเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะสอนเรื่องผังงานต่อไปนะครับรหัสลำลองเป็นการเขียนข้อความเพื่อแสดงอัลกอริทึมในการทำงานหรือการแก้ปัญหานะครับ นะ อัลกอริทึมหรือว่าขั้นตอนวิธีนะครับก็คือจะเป็นขั้นตอนวิธีการทำงานหรือการแก้ปัญหาต่างๆนั่นเองอย่างเช่นนะครับถ้านักเรียนเกิดปัญหาอ่าอย่างเช่นในการเรียงจานนะครับเราสมมุติเรามีจานสิบใบนะครับและเราต้องการเรียงจาน เราก็จะต้องเขียนสามารถนะครับเขียนอัลกอริทึมในการเรียงจานที่ถูกต้องได้นะครับจานจะสามารถเอาจานเล็กไปวางไว้ก่อนจานใหญ่ได้ไหมครับก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องเลือกจานใหญ่ที่สุดวางก่อนแล้วก็ค่อยๆวางจานที่เล็กถัดมาเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนของการทำงานนะครับ รหัสลำลองนะครับที่ดีจะต้องมีความชัดเจนครับเมื่อทุกคนอ่านแล้วก็สามารถเข้าใจได้ตรงกัน นะครับ ไม่ว่าใครพอมาอ่านรหัสลำลองตรงนี้ก็จะเข้าใจวิธีการแก้ปัญหาหรือวิธีการขั้นตอนการทำงานทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราเอาความรู้เนี่ยด้านการเขียนรหัสลำลองเนี่ยไปเขียนขั้นตอนการทำงานต่างๆได้ อย่างเช่นการประดิษฐ์ดอกไม้ การทำอาหาร หรือว่าการยืมคืนหนังสือในห้องสมุดนะครับ รหัสลำลองหรือขั้นตอนการทำงานเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ชัดเจนจากอะไรครับ จากหนังสือคู่มือการใช้งานสิ่งของต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็จะเขียนขั้นตอนการทำงาน แล้วก็ขั้นตอนการแก้ปัญหาต่างๆ เมื่อพบปัญหาการใช้งานนั่นเองครับ ทีนี้นะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แต่จริงๆแล้วครูไม่อยากให้มันดูซับซ้อนนะครับ มันง่ายมากเลย ถ้าเรามองว่าตัวรหัสลำลองเนี่ยเป็นเหมือนเกมที่เราจะต้องแก้ปัญหาเท่านั้นเอง แต่เราจะต้องมีเหตุผลในการแก้ปัญหาแล้วก็เลือกวิธีแก้ปัญหานั่นเองครับนะ ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ในวันนี้กันครับ วันนี้เหตุการณ์ของพวกเรานะครับจะเกิดขึ้นในห้องเรียนนะครับ ตอนนี้มีนักเรียนอยู่ในห้องทั้งหมด ห้า คนนะครับ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับอ่านี่คือเลขอะไรเอ่ยนะครับ นี่คือความสูงครับอ่ะครูจะบอกไว้ก่อน ครูบอกความสูงของเด็กแต่ละคนไว้ก่อน เด็กหญิง A ครับ สูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรอ่ะครูจะยังไม่บอกนะว่าครูบอกความสูงไว้ทำไม เด็กชาย B ครับ สูง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เซนติเมตรครับ เด็กหญิง C ครับ สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตร เด็กชาย D สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตร และสุดท้ายครับ เด็กชาย E สูง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เซนติเมตรอ่าบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วครูจะมาบอกความสูงของเด็กเหล่านี้ทำไมนะครับอ่ะเรามาดูเหตุการณ์ต่อไปกันครับอ่าคุณครูเข้ามาในห้องเรียนนะครับ แล้วก็บอกให้นักเรียนทั้งหมดครับ เข้าแถวตามลำดับความสูง โดยให้คนที่สูงที่สุดอยู่หลังสุด เหตุการณ์คุ้นๆไหมครับ คล้ายๆกับตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็คุณครูให้พวกเราเข้าแถวตามลำดับไหลนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เราอาจจะดูจากภาพอาจจะเห็นไม่ชัด แต่เรามีอะไรครับ มีข้อมูลอยู่ในมือนะครับ เรามีข้อมูลความสูงของเด็กแต่ละคนเรียบร้อยแล้วอ่ะมาช่วยครูเรียงหน่อยครับ ว่าเราควรจะต้องเรียงนะครับ เด็กนะครับ จากยังไงครับ จากคนที่เตี้ยที่สุดหรือว่าสูงน้อยที่สุดนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เพราะว่าคุณครูสั่งไปไงครับ ว่าให้คนที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่หลังสุดครับ ซึ่งเวลาเรียงออกมานะครับปั๊บ เห็นไหมครับเข้าแถวเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะกลายเป็นเด็กหญิง A เด็กเด็กชาย B เด็กหญิง C เด็กชาย D แล้วก็เด็กชาย E นั่นเองนะครับเขาก็จะเรียงลำดับความสูงนะครับอ่าอันนี้ก็บอกว่าโอ้ครูง่ายจังเลยก็แค่เรียงลำดับตัวเลขเท่านั้นเองจากน้อยไปมากใช่ครับแต่ทีนี้ครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อครับ อ่ะมีเด็กอีกคนนึงเพิ่งมาถึงครับ เขาคือใครครับ เด็กชาย X ครับ สูง หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร อ้าว ทีนี้เขาก็ต้องไปเข้าแถวกับเพื่อนนะครับเพราะว่าคุณครูบอกให้เข้าแถว ทีนี้เขาต้องไปอยู่ตรงจุดไหนครับ อ่าเพื่อให้ตรงกับคำสั่งของคุณครูนะครับ หลายคนครูว่าตอบได้แล้วนะครับก็จะเห็นตัวเลขอยู่แล้วว่าที่ที่เด็กชาย X จะต้องไปอยู่ครับ นั่นก็คือตรงกลางระหว่างเด็กชาย B กับเด็กหญิง C นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องจัดแถวใหม่ครับ ให้เด็กชาย X มาอยู่เป็นลำดับที่สามนะครับเพื่อให้นะครับนะเรียงลำดับจากคนที่ เตี้ยที่สุดไปสู่คนที่สูงที่สุดเหมือนเดิม นะครับ เห็นไหมครับวันนี้เนื้อหาง่ายๆแค่นี้เองครับ ครูต้องการจะให้พวกเราเนี่ยนะครับฝึกการแก้ไขปัญหา อย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็มีเหตุผลในการแก้ไขปัญหาแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นครับ ใบงานของเราในวันนี้นั่นก็คือกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ครับทั้งหมดแถวตรง นะครับอ่านี่นะครับ รูปภาพ รูปภาพทาง ไหนฮะทางซ้ายอ่าทางซ้ายอ่าซ้ายมือของเราเลยนะครับนะก็จะเป็นคุณครูกับเด็กทั้งห้าคนนะก็เด็ก A B C D E เลยนะครับ ในข้อหนึ่งครับเขาถามว่าถ้าเด็กหญิง W สูง หนึ่งร้อยสามสิบหก เซนติเมตรเพิ่งเดินมาถึงควรจะไปเข้าแถวต่อจาก จุดๆๆต่อจากใคร นะครับ ดูดีๆนะครับต่อจากใคร ตอบให้ถูกต้องนะครับแล้วทีนี้ข้อสองครับในหน้าเก้านะครับเขาก็บอกว่าจากนั้นมีนักเรียนเนี่ยที่เพิ่งมาถึงอีกสามคนคือ X Y Z นะครับซึ่งมีความสูงต่อไปนี้นะครับ ฟังดีๆนะครับ จากข้อหนึ่ง นะครับ จากข้อหนึ่งเนี่ยเท่ากับนักเรียนมีทั้งหมด หก คนแล้วนะครับ แล้วค่อยมาถึงข้อสอง นักเรียนจะต้องเขียนแล้วก็จำให้ได้นะครับ ว่าตอนนี้ W อยู่ตรงไหน แล้ว X Y Z จะต้องไปอยู่ตรงไหนนะครับ นักเรียนอ่านโจทย์ดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่า สาม คนนี้มาแทรกตอนที่มีอยู่ ห้า คนนะครับ สาม คนนี้มาแทรกตอนที่มี หก คนแล้วนะครับ เพียงแต่ภาพอาจจะไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับ ครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดง่ายๆไว้เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเครียดกันเกินไป เพราะว่าครูเชื่อว่าช่วงนี้งานพวกเราก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ครูก็อยากจะฝากให้พวกเราเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ ช่วงนี้ถ้านักเรียนเป็นไปได้ นักเรียนก็อย่าเพิ่งออกไปเที่ยวเล่นที่ไหนนะครับ พยายามรักษาตัวเองนะครับ แล้วก็รักษาความสะอาดอยู่เสมอนะครับ คุณครูรอเจอพวกเราในวันเปิดเทอมที่เราพวกเราจะไม่เจอกันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ครูก็ขอจบ บทเรียนวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากเกมนี้นะครับ อย่าลืมเขียนชื่อนะครับ นามสกุลชั้นนะครับ ที่ ด้านบนของกระดาษในแบบฝึกหัดเนี่ยก่อนถ่ายรูปส่งใน Google Classroom ด้วยนะครับ คุณครูรอตรวจงานพวกเราอยู่ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ